เพื่อบักคำนั่งอยู่เฮ็ดหยัง เห็นแต่ TikTok บ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดหยังนั่งกับ TikTok ของฮับอ่ะ อุ้ยมันเผ็ดไอ้บักพริกเนี่ย เนี่ย แต่ละมื้อยายไม่ยายรถนี่ทำงานอาทิตย์เดียว นั่งเล่นแต่ TikTok กับวิดีโอ เอา มาเอามา หาป้ามันกดเอามา อันนี้ดีแล้ว มาพี่น้องคุณน่ะ
เผ็ด
ซุปหน่อไม้เห็นไหม แซ่บๆเห็นไหม อ้าว ต้องกินแบบเส้นยังค่อยแซ่บ วางมันเลยละลูกหลานมาเล่นอยู่
Oh no!
น้อยๆเนี่ยก็ดื้อดิน่ะดื้อดื้อ ไอ้บุญ เอาไปเลย เอาใส่กรอกยัดปากคนด้วย
Here.
มา
Big Falcon holiday sale is on. Drive away safe when you buy three and get one free on
โอ้ยแบบมือด้วยแบบมือเลย ตกอันน้ำไม่เบื่อ แม่มึง ไปล้างมือ เด็กไม่ได้หรอมึงอ่ะ ฮะ
เออเดี๋ยวไปแหย่ตาตัวเองเนาะ
เอามือก้อนเขามากิน กูไม่ได้เฮ็ดหยัง อะไรก็ยายยายยายไม่ได้ทำอะไรเลย เองจับเองทำเองหมด โทษแต่ยาย บอกแต่ยายยายทำ มีแต่ยายทำยายไม่ได้ทำหาอะไรเลย บอกยายยายทำ ใส่กรอกอีสานพี่น้องเนี่ย หลานยัดใส่ปากอยู่เนี่ย <laughs> ยัดใส่ปากยายก็เห็น
Papa here. Papa eat your eggs, please.
สองไม้สองมือ ถึงขีดมือลูกนี่แหละลูกหลานนี่แหละไม่อย่างดอกไม่อย่างอย่าง
Access for eBay Plus members. There's a person
มาเด้อพี่น้องเอ้ย ซุปหน่อไม้แซ่บแซ่บนี่เห็นไหม สั่งจากร้านอาหารมาก็มาสั่ง สั่งมากิน ไม่รู้ไปเลยเฮ็ดหรอก มื้อเนี่ย กินบ้านลูกมื้อเนี่ย มาหาหลาน
People have tried everything to work out which is the best
สั่งส้มตำปูมาให้กิน
They've tried poking them.
ไม่ได้กินส้มตำ
พริกแห้งด้วยนะ พริกแห้งเผ็ด
โอ้มันกระจำไม่ชอบดอก